สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน การแข่งขัน โซเออร์ซอนดัสครับนะครับระหว่างทีมชาติไทยกับอินโดนีเซียในตอนบ่ายที่ผ่านมา ก็อย่างที่ผมพูดในคลิปที่แล้วนะครับเราสามารถเอาชนะอินโดนีเซียมาได้สองประตูต่อศูนย์ ถือว่าเป็นแมตช์ล้างตานะครับในการแข่งขัน ฟุตบอลในรุ่นนี้ที่ทีมชาติไทยเราไปพลาดท่าแพ้อินโดนีเซียในบ้านของเขาไปได้ ในครั้งก่อนนะครับ เราแพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ก็มันมีเรื่องราวหลายอย่างครับที่เราไปแข่งที่บ้านเขาแล้วก็ทีมเขาเองก็ไม่ได้มีศูนย์หน้าตัวเด่นมาด้วยแต่ก็ยังทางอินดาจัฟฟี่เองเขาก็เสริมตัวผู้เล่นมานะครับ ทางด้านอินโดนีเซียเข้ามาครั้งนี้เขาก็มีตัวผู้เล่นที่เป็นลูกครึ่งอยู่หลายตัว นะครับแล้วเขาก็ส่งลงมาเต็มที่กับเราเหมือนกันในครึ่งหลัง แต่ก็ไม่สามารถจะทำอะไรทีมชาติไทยได้ครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยทีมชาติไทยเล่นเต็มเต็มที่ช่วยกันเล่น เห็นได้ว่าสิ่งที่เปเรราแก้เกมมาก็คือการเพิ่มมิตินะครับในแนว มิดฟิลด์นะครับในแดนมิดฟิลด์ โดยเฉพาะในเกมรุก ทางด้านเกมรับของเราก็เล่นอยู่ในมาตรฐานที่ใช้ได้ครับแต่ก็มีลูกหลุดให้เห็น แต่จริงๆแล้วครับคลิปนี้เนี่ยที่ผมอยากจะพูดจริงๆคือเรื่องเกี่ยวกับการชนะก็ผมพูดไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับว่า มันมีประเด็นอะไรสำหรับทัวร์นาเมนต์ โซเวอร์สลัดคัพนี่ฮะก็ถือว่า น้องๆของเราก็ทำผลงานได้ดีในแมตช์ที่สองนี้ นะครับเพราะว่าในแมตช์แรกเนี่ยผมตำหนิเรื่องการจัดผู้เล่นลง ถ้าจะว่าลองทีมผมคิดว่ามันมันหมดเวลาลองทีมแล้วเพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่ถึงเดือนเราจะแข่งขันในรอบคัดเลือกฟุตบอลแชมป์ชาติเอเชียที่บ้านเราแล้วนะครับ ซึ่งทีมชาติไทยเราจะอยู่ร่วมสายกับอิรักฟิลิปปินส์แล้วก็บรูไน เรา อันดับสองนี่เสี่ยงมากครับ ถ้าเกิดเราเข้ารอบไม่ได้จะเป็นเรื่องใหญ่เลยเพราะฉะนั้นแล้วโฟกัสจริงๆเราอยู่ตรงนี้เลยครับ การแข่งขันครั้งนี้เนี่ย เราควรจะลงตัวได้แล้วเพราะว่าเราผ่านทัวร์นาเมนต์มาแล้วนะครับที่อินโดนีเซียเนี่ย ไม่ควรจะมาทดสอบทดลองทีมอะไรอีก ควรจะเป็นการแข่งขันเพื่อเขาเรียกว่าอะไรครับเพื่อทักษะความชำนาญในทีมที่ดีที่สุดเพราะว่าคู่แข่งอย่างอิรักเนี่ยเราจะประมาทเขาไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้อิรักอยู่ในระดับที่เป็นทีมพูดได้ว่าอยู่ในระดับ ชั้นดีของเอเชีย ต้นๆของเอเชียด้วย นะครับอย่างเต็มปากแล้วครับอิรักเขายกระดับขึ้นมาแล้ว แน่นอนครับทีมเยาวชนเขาต้องมีฝีเท้าที่ดี ตอนนี้อันดับเขาอยู่เหนือ ซาอุดิอาระเบียแล้วครับอิรักตอนนี้ ดังนั้นนะครับ สิ่งที่เราสามารถทำได้ตอนนี้จะถามว่าฟุตบอลน้องๆเราอยู่ยี่สิบเล่นดีไหมเนี่ยผมตอบมาตลอดว่าเล่นดีครับ ที่ผ่านมาผมทำคลิปมาเป็นเดือนเลยนะครับเกี่ยวกับ ยู ยี่สิบ หรือ ยู สิบเก้า บูล็อกทีมนี้นะครับ ท่ามกลางกระแสที่ แฟนบอลหลายๆท่านแล้วก็สภาวะแวดล้อมเนี่ย นะครับรู้สึกจะเป็นลบ นะครับกับน้องๆเหลือเกิน ก็มีช่องช่องผมนี่แหละนะครับคลิปที่แล้วผมต้องขอโทษนะผมพูดตรงไปตรงมาแต่โดยความจริงแล้วเนี่ย ช่องภคินชาแนล ของผมนี่แหละครับที่ ผมมีความรู้สึกที่ให้กำลังใจน้องๆมาตลอด ไม่ได้สนใจใยดีกับกระแสอะไรเลย นะครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นเมื่อวานเนี่ยที่ที่ผมจะพูดหน่อยเพราะว่า วันเวลามันผ่านมานะเราไปลงแข่งที่โซเอสออนัสครับแล้วนะครับ เรากลับไปลองทีมในลักษณะที่มันไม่ make sense สำหรับผมอะในสภาวะการแบบนี้ มันจะเป็นการซ้ำเติมทีมซ้ำเติมน้องๆนะครับจริงๆแล้วความสามารถของเด็กเราเนี่ยมันมีเยอะมาก ไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วครับเขา full พอ full team ขึ้นมาเขาเก่งตั้งแต่ตอนโค้ชยุกิริชาร์ดอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่เข้าไปอุ่นเครื่องแต่ต้นปี ชนะอินโดนีเซียแล้วก็เสมออุซเบย์เนี่ยครับน้องๆเหล่านี้เขาระดับ top ถ้า top form ขึ้นมาเขาไม่ระดับธรรมดานะ เพียงแต่ว่าเขามาเล่นเหมือนทำร้ายตัวเองอะตอนทัวร์นาเมนต์ที่แล้วที่อินโดนีเซียที่ที่สุราบายาเนี่ย แผนการเล่นเนี่ย ผมรู้ครับมันเป็นเป็นแผนการเล่นที่ดีแต่มันเป็นเป็นเป็นแผนการเล่นของผู้ใหญ่อะ มันทำให้น้องเขาติดขัด เล่นไม่ค่อยได้ นะครับ แล้วตอน คือพูดง่ายๆว่ามันต้องลงเต็มศักยภาพอะ มันจะมาลอง ผู้เล่นที่ อ่าไม่ไม่ full team ไม่ได้สำหรับแผนการเล่นหลังสามแบบนี้นะครับ ดังนั้นในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย มันมี เพื่อนๆที่เขาเป็นแฟนบอลไม่เข้าใจหลายคนเนี่ย โค้ชเปเรราไม่ควรจะลองทีมแบบนี้ในสภาวะแบบนี้เพราะว่ากระแสมัน กระแสต่างๆมันจะไปทำร้ายน้องๆมากกว่านี้ นะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ make sense ที่เราจะไปลองทีม ตอนนี้มันสมควรที่จะนะครับเอาตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดลงทุกแมตช์ได้แล้วครับเพราะว่ามันใกล้เวลาที่เราจะแข่งกับอิรักแล้ว ในแมตช์ที่เราเอาจริงเนี่ยระดับเอเชีย นะครับ ก็นี่แหละครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ เรื่องเคแลนธนาดอนไลอันเนี่ย น้องเข้ามาจาก ลีกสองนะครับของอังกฤษ จากสโมสรพอร์ตแลนด์ นะครับก่อนจะย้ายมาอยู่ที่ บุรีรัมย์เนี่ย คือผมเห็นแต่แรกแล้วครับตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์ที่อยู่อินโดนีเซียแล้วว่าน้องเขาเล่นดีนะมาตรฐานเขาสูงมาก จังหวะต่างๆเนี่ยก็บอกได้คำเดียวว่าคลาสฟุตบอลเขาก็คือระดับยุโรปนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเป็นลีกรองลงมาหน่อย แต่ผมเชื่อว่าฝีเท้าเขาเนี่ยถ้าพัฒนาดีๆเขาอยู่ในระดับเอเชียได้แน่นอน และตอนนี้ในรุ่น ยู ยี่สิบ เนี่ย เคแลนไม่ได้แพ้ใครครับ พอๆกับธนกิจโชติเมืองปัก ตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นจุดเด่นของเราที่เราจะต้องเอาประจำทีมไว้ประดับไว้ และเราต้องหาตัวเด่นๆแบบนี้เข้ามาเพิ่มเติมนะ เพราะว่า ในรุ่น ยู สิบ ในในรุ่น ยู สิบเจ็ด เนี่ยเขาเบากว่า รุ่น ยู ยี่สิบ สั้นๆเลยนะครับ การที่จะไปบอลโลก ยู ยี่สิบ เนี่ย เขาเอาแค่สี่ทีมครับ แต่ ยู สิบเจ็ด รุ่นของเซอร์เด็ดเนี่ยเขาเอาถึงแปดทีม แต่รุ่นของเซอร์เด็ดหรือ ยู สิบเจ็ด เนี่ยเขาเตรียมทีมอย่างขมักเขม้นและเพิ่มตัวผู้เล่นอย่างหนัก เพื่อจะบรรลุจุดประสงค์ แต่ผมคิดว่านะ นักเตะเราใน ยู ยี่สิบ ก็ดี แต่ผมคิดว่ามันยังไม่ดีพอที่จะไปบอลโลก นะครับ หรือประสบความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย เราคงไม่เอาแค่นี้ครับ คือนักเตะเราระดับฟุตบอลของไทยเราเนี่ยมันสูง สูงใช้ได้เลย เพียงแต่ว่าเราทำเราทำเหมือนเราทำร้ายตัวเองอะ เราไม่ยอมสปินตัวไปไปณจุดที่เราควรจะเป็น นะครับ บทพิสูจน์ออกมาแล้วครับวันนี้เนี่ย ในการแข่งขันโซเออร์ซอรัสครับ ที่เราสามารถเปิดเกมได้อย่างเต็มศักยภาพ มันทำให้ทุกคนในเอเชียเนี่ย ในอาเซียนเนี่ยได้เห็นแล้วนะครับว่า ศักยภาพของเด็กเราเนี่ยอยู่ในระดับไหน นะครับ คงเห็นชัดแล้ว ผมผมบอกมานานแล้วครับว่าทีมนี้เนี่ยน้องๆเขาเป็นเด็กที่มีกระดูกบอลที่ไม่ธรรมดา สูงกว่าทุกทีมที่แข่งในที่แชมป์แห่งชาติอาเซียนที่ผ่านมานะครับ มันมันไม่น่าแปลกใจที่ออสเตรเลียเขายอมรับความพ่ายแพ้ นะครับ ถ้าคุมมุมมองของโค้ชระดับเอเชียเนี่ยอย่างอย่างออสเตรเลียเนี่ย เขาเขาแพ้ถึงแม้ว่าทำเข้าประตูตัวเองเขายอมรับ เพราะว่าเขามองดูรู้ว่าเด็กเราเนี่ย เป็นเด็กที่มีกระดูกบอลที่แข็งมาก ไม่แตกต่างจากเขาเลย นะครับ และทางเกาหลีเองก็มองเห็น ก็มองเห็นแล้วก็ชื่นชม ผมผมนำเสนอข่าวมาตลอด ในขณะที่ข่าวคราวมันไม่มีเลยเพราะกระแสต้านของเรามันเยอะ ผมนำเสนอข่าวฝากกระแสมาตลอดว่า ยู ยี่สิบ ทีมนี้เนี่ย เกาหลีใต้เนี่ยสำนักข่าวเกาหลีใต้เนี่ยเขาชื่นชมว่าเราใช้วิธีการเล่นแผนการเล่น และเทคนิคระดับสูงนะเขาบอกว่าเด็กเราเนี่ยมีเทคนิคการเล่นระดับสูง ในรุ่น ยู ยี่สิบ นะ ถือว่าเป็นระดับสูงเลยในการเล่นที่สามารถเอาชนะออสเตรเลียได้ เขาไม่ได้มาดราม่าหรือเขาไม่ได้มามองยิบย่อยว่าออสเตรเลียทำเข้าประตูตัวเองนะครับ แต่ผู้สื่อข่าวของเกาหลีหรือผู้สันทัดกรณีทางด้านฟุตบอลเนี่ยของเกาหลีประเทศชั้นนำในเอเชียระดับฟุตบอล เขามองว่าวิธีการเล่นของเด็กเราเนี่ย เขามองถึงฝีเท้าเขามองถึงเทคนิคแล้วเขารู้ว่านักเตะไทยมีฝีเท้าอยู่ในระดับสูงครับ สิ่งนี้แหละครับมันเป็นสิ่งที่ค้านสายตากับ สิ่งที่ต่อต้านหรือก็แรง การ ไม่มีศรัทธาของแฟนบอลไทย แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือแมตช์แรกเนี่ย เรามา rotation นักเตะที่ฝีเท้าดีที่สุดในการเจอเกาหลี แน่นอนครับ เกาหลีเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเราทำไมเราเราจะต้อง ต้องเล่นในลักษณะนี้ ผลการแข่งขันวันนี้เนี่ย เกาหลีสามารถเอาชนะอาร์เจนตินาได้ครับ วันนี้นะหนึ่งประตูต่อศูนย์ ในขณะที่เขาถล่มเราไปสี่ประตูต่อหนึ่ง ผมไม่เข้าใจว่าจะลองทีมไปเพื่ออะไร ในเมื่อนักเตะเราเนี่ย เขา top form ตั้งแต่ต้นปีเลยครับมกราคมที่ไปชนะอินโดนีเซียได้ถึงถึงบ้านนะ ในแมตช์อุ่นเครื่องที่โค้ชยูกิริชาร์ดพาไป เขา top form มาตั้งแต่ต้นปีแล้ว แล้วจะมาลองทีมในการถอดตัวผู้เล่นดีๆออก เพื่อจะให้ทีม drop ลงทำไม ท่ามกลางกระแสที่แฟนบอลชาวไทยเนี่ยเขาเสื่อมศรัทธานะ ในขณะที่ช่องภคินชาแนลอย่างผมพยายามประคับประคองมาตลอด ทำไมไม่ช่วยเหลือตัวเอง นะครับ ในเมื่อจะเจอกับอิรักอยู่แล้วเนี่ย มันชี้ชะตานะครับทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียเนี่ยมันเป็นทัวร์นาเมนต์ชี้ชะตาของทีม อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ผม อยากจะชี้ให้เห็น และสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นนะครับในเกมนี้ระหว่างอินโดกับไทยเนี่ย อินโดนีเซียเนี่ยเล่นหนัก ทัวร์นาเมนต์นี้ครับ Seoul Earth on Us ครับเนี่ยผมผมพูดมาตลอดว่าเป็นทัวร์นาเมนต์โปรโมทกรุงโซล ของประเทศเกาหลีใต้ เขาเชิญเขาเชิญอินโดนีเซียกับไทยไปเนี่ย นะครับในทัวร์นาเมนต์ที่เขาโปรโมทว่าเป็น Green Play การเล่นอย่างมีสปิริต นะครับเป็นทัวร์นาเมนต์เพื่อสิ่งแวดล้อม นะครับเป็นทัวร์นาเมนต์สีเขียว แต่สิ่งที่ภาพที่เห็นวันนี้ก็คือ นักเตะอินโดนีเซียเนี่ย ใช้การเล่นที่รุนแรงพอสมควรกับทีมชาติไทย ก็คือใช้ศอกนะครับ ใช้ศอกในการ ทำฟาวล์ไม่ใช่ทำฟาวล์ก็ตั้งใจทำร้ายนั่นแหละครับ ด้วยอารมณ์ชั่ววูบ และภาพที่ปรากฏนะครับ ก็คือภาพนักเตะอินโดนีเซียกำลังใช้ศอกกับนักเตะไทย ในขณะที่นักเตะไทยล้ม และภาพหลังที่เป็น background เนี่ยมันเป็นสีเขียวและเขียนว่า Seoul Earth on Us ครับ นะครับ ถ้าถ้าดูแล้วมันเป็นอะไรที่มันภาพนี้มันทำให้ผมรู้สึกว่านักเตะอินโดนีเซียเนี่ยกำลังสับศอกนักเตะไทย ในขณะที่ background เนี่ยเป็น Seoul Earth on Us ครับสีเขียวเนี่ย ผมมีความรู้สึกถึงความไม่พัฒนาเนี่ยของย่านอาเซียนแล้ว ผมรู้สึกอับอาย อับอายเกาหลีนะครับ อาร์เจนตินาเข้ามาด้วย ทีมกิตติมศักดิ์ของเขาคือเขาใช้โค้ชที่เป็นอดีตโค้ชเยาวชนของอาร์เจนตินา และเป็นคนที่ มีอุปการะคุณกับ ลีโอเนลเมสซี่หรือคุณพ่อ จะเป็นคุณพ่อบุญธรรมของลีโอเนลเมสซี่ก็ได้ นะครับมาเป็นเกียรตินะครับมาคุมทีม ยู ยี่สิบของเขามาแข่งครั้งนี้ ก็ถือว่าเข้ามาเข้ามาลักษณะให้เกียรติคือเขาใช้คนที่มีชื่อเสียง คุมทีมมาแล้วก็ทาง เอกอัครราชทูตอาร์เจนตินา ประจำเกาหลีใต้เขาก็จะมาชมการแข่งขันด้วย คือเขาจัดเป็นทางการพอสมควรครับ แล้วก็ การโปรโมทจุดมุ่งหมายของทัวร์นาเมนต์ก็คือ Play Green ครับ แข่งขันโดยสปิริตมีสปิริตของเกมกีฬา แล้วก็เพื่อที่จะโปรโมทนครโซลเขา ทางด้านสิ่งแวดล้อมด้วย และอินโดนีเซียของเราเนี่ยมันสับศอก นะครับใส่นักเตะทีมชาติไทย background เป็นป้าย Seoul Earth on Us เนี่ย ไม่รู้ผมจะอายเขายังไงครับกับกับความไม่พัฒนากับวงการฟุตบอลบ้านเราเนี่ย นะครับ และความหวังในการจัด ทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลครั้งนี้ของ เกาหลีใต้เนี่ย เขาก็ประกาศมาแต่ก่อนการแข่งขันแล้วนะครับ ในกระแสข่าวของเกาหลีบอกว่า ทีมชาติอย่างอินโดนีเซียอาร์เจนตินาแล้วก็ไทยเนี่ย จะมีการถ่ายทอดสดกลับประเทศอย่างแน่นอน เพื่อจะเผยแพร่ นะครับ motto สีเขียวแล้วก็ คำว่า Play Green Spirit นะครับแล้วก็ความ สวยงามของสิ่งแวดล้อม แต่ทางบ้านเราก็ มาดราม่านักฟุตบอลนะครับจน ไม่มีใครถ่ายทอดสดให้ชาวไทยเราดู มันเป็นเรื่องน่าเศร้ามากกับทัวร์นาเมนต์นี้นะครับสำหรับผมนะ ทั้งศอกของนักเตะอินโดนีเซีย ทั้งทีมชาติไทยเราเนี่ย บูลลี่นักเตะกันจนไม่มีใครถ่ายทอดสดให้เราดู สำหรับผมนะครับมันเป็นเรื่องน่าอับอายเกาหลีใต้แล้วก็อาร์เจนตินา ต่อคุณภาพของ ฟุตบอลแล้วก็สภาวะฟุตบอลในย่านอาเซียนของเรา แต่ผมถือว่า ผมผมดีใจอย่างมากที่นักเตะไทยเนี่ย ไม่โต้ตอบ นะครับถือว่าสปิริตยอดเยี่ยม ตรงนี้เป็นผลจากการที่บุรีรัมย์เนี่ย ใช้แคมป์ระเบียบวินัยเก็บตัวน้องๆรุ่นนี้นะ นี่คือการยับยั้งชั่งใจน้องมีสติ อันนี้ผมชื่นชมน้องๆมากครับอยู่ยี่สิบชุดนี้ แต่สำหรับอินโดนีเซียเนี่ย ที่เขาบ่นเรื่องกรรมการเข้าข้างไทยแต่ความเป็นจริงแล้วผมนั่งดูทั้งเกมวันนี้อินโดนีเซียได้เล่นกับเราแรงมาก นะครับเล่นกับเราแรงมากและได้ยินเสียงบ่นจากอาร์เจนตินาด้วยว่า อินโดนีเซียเนี่ยเข้าบอลแรง นะครับเป็นการเล่นที่รุนแรงมากกับอาร์เจนตินา ชัยชนะที่เกิดขึ้นเนี่ยผมผมไม่รู้จะว่ายังไงใน ในเกมที่แล้วเพราะผมไม่ได้ดูนะ เพื่อนๆพยายามจะบอกเกี่ยวกับเรื่องการไม่ได้ถ่ายถ่ายทอดสด ผมบอกตรงใครจะไม่เสียใจครับ ผมรู้สึกแย่ตั้งแต่ผมทำคลิปมาแล้ว นะครับถึงแม้ว่ายอดวิวผมจะไม่ได้แต่ผมพยายามเสนอ สนับสนุนน้องๆยูยี่สิบชุดนี้มาตลอดนะชุดบูล็อกเนี่ย ท่ามกลางคอมเมนต์ที่ ที่มาค่อนข้างจะคัดค้านกับช่องผมว่าไปเชียร์ทำไมทีมไม่มีอนาคต ผมก็ต้องพูดตรงๆแหละครับทำไมจะไม่มีอนาคตผมเห็นผมเห็นว่าน้องเขาเก่งอะ เพียงแต่ว่า นะครับช่องภคินชาแนลหรือผมเนี่ย เฝ้ารอคอยมาตลอดว่าผมพูดตลอดถ้าท่านจำได้มันจะบอกว่าเมื่อไหร่จะแสดงฝีเท้าที่แท้จริงออกมา เมื่อไหร่จะสตาร์ทเครื่องติดเมื่อไหร่จะเครื่องร้อน ผมพูดมาตลอดตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์ที่สุราบายาแล้ว แล้ววันนี้นะครับ น้องๆเขาสตาร์ทเครื่องติดแล้วเพราะว่าแก้ปัญหาเกี่ยวกับแดนมิดฟิลด์ได้ สรุปเป็นสั้นเลยนะ วันนี้เราแก้ปัญหาเกี่ยวกับแดนมิดฟิลด์ได้โดยนะครับเพิ่มการวิ่งสอดรับ เพิ่มประสิทธิภาพในการในแดนมิดฟิลด์และให้เด็ก speed บอลเร็วขึ้นนี่พอมันแก้ได้ปุ๊บมันก็มันก็ปลดล็อกนะครับ ก็สามารถทำเกมได้ดีขึ้น แต่ผมเสริมนิดนึงเหมือนคลิปที่แล้วแหละ มันยังไม่ดีพอที่จะเอาชนะอิรักครับ อันนี้ด้วยความปรารถนาดีนะครับ ที่ผมพูดนี่คือจริงใจด้วยทุกอย่างปรารถนาดีด้วยทุกอย่าง ไม่ผมผมผมไม่ดีใจเกินไปที่ชนะอินโดเพราะผมถือว่ามันเป็นฟอร์มธรรมดาที่นักเตะเราเนี่ยจะต้องเตะอย่างนี้อยู่แล้วกับอินโด ต้องชนะสกอร์ สองศูนย์ เป็นเรื่องปกติแล้วครับตอนเนี้ยที่เราชนะอินโด แต่ผมเป็นห่วงเรื่องการเจออิรัก ไม่มีอะไรผมกลัวเราจะตกรอบ ไอ้ที่กลัวไม่ใช่วิตกจริตนะนี่คือความจริงครับ นี่คือความจริงถ้าเกิดเรายังยังไม่ยอมเสริมตัวผู้เล่นแล้วนักเตะเราเนี่ยคือถ้าจะไม่เสริมตัวผู้เล่นจะเอาถ้าจะเอาแค่นี้ก็ได้ครับ แต่นักเตะเราต้องมี passion เหมือนเด็ก ยู สิบเจ็ด วิ่งสู้ฟัด เอาเต็มที่เลย วิ่งลืมตายอ่ะและโค้ชเปเรราจะต้องวางแผนอย่างเฉียบคมในแดนมิดฟิลด์และแดนรุกมากกว่านี้ ตรงนั้นเนี่ยสู้อิรักได้ พอได้ครับ แต่มันก็เสี่ยง แต่ถ้าเราเติมตัวผู้เล่นอย่างเอราวันกาดิเย่หรือตัวผู้เล่นที่เฉียบคมในแดนหน้าหรือแดนมิดฟิลด์แดนรุกเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ย มันจะสบายใจขึ้นเยอะ ส่วนแดนรับนะครับ กลุ่มสิงหามาราสะเนี่ยผมคิดว่าใช้ได้ แต่ต้องเพิ่มการระมัดระวังเรื่องการหลุด มันมีลูกหลุดในเห็นนะครับ หลุดยังไม่ควรจะให้หลุด ผมคิดว่านักเตะเราเล่นดีทุกคนแต่มันมีอาการอึงติดๆอยู่อาการอึงอาการชะงักอาการที่ยังยังไม่ active เพียงพอ ตรงนี้ต้องแก้ แต่ถือว่าแมตช์วันนี้กับอินโดนีเซียเนี่ยแก้ได้เยอะแล้วดีขึ้นแล้วครับสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่เราจะไปเจอกับรัสเซียนะครับ มันมีเรื่องอยู่เล็กน้อยนะที่ผมไปเห็นวันนี้นะครับ แต่คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญพอสมควรสำหรับวงการฟุตบอลในย่านเอเชียของเรานะครับ ที่ประธานกิตติมศักดิ์สหภาพฟุตบอลรัสเซียคือเวียสเลฟโคโลคอฟนะครับ ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับการมาแข่งขันในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ แอล พี Bank Cup ที่เวียดนาม ที่จะเจอกับไทยกับเวียดนามในครั้งนี้ ซึ่งวิยาสเลฟโคโลคอฟได้บอกว่าตอนนี้การเมืองหรือว่าสงครามเนี่ยมันเริ่มเข้ามามีบทบาทในสนามฟุตบอลแล้ว มันทำให้ทีมชาติรัสเซียไม่สามารถจะเข้าร่วมในทัวร์นาเมนต์ต่างๆของยูฟ่าได้ ตั้งแต่เกิดสงครามรัสเซียกับยูเครนเป็นต้นมา และมันมีแนวโน้มว่าต่อไปนี้นะครับ ทีมชาติรัสเซียเนี่ยก็จะไม่ร่วมสังฆกรรมกับทีมในยุโรปเหมือนกัน เขามองดูตัวอย่างของทีมชาติออสเตรเลียนะครับ ที่มาเข้าร่วมกับ เอ เอฟ ซี หรือสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งชาติเอเชียเนี่ย โคโลคอฟเองก็ก็เลยมีมีความ รู้สึกนะครับว่าการมาแข่งขันทัวร์นาเมนต์ แอล พี Bank Cup ที่เวียดนามในครั้งนี้ที่เจอกับไทยวันที่เจ็ดก็เจอกับเวียดนามวันที่สิบเนี่ยนะ จะเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ เพื่อที่จะพิจารณาในการย้ายทีมชาติรัสเซียเนี่ย จากยูฟ่านะครับ สหพันธ์ฟุตบอลแห่งชาติยุโรปเนี่ย มาอยู่ เอ เอฟ ซี คือสหพันธ์ฟุตบอลแห่งชาติเอเชีย คือเขากะจะย้ายมาอยู่กับเราเนี่ยเหมือน เหมือนกับออสเตรเลียย้ายมาเนี่ย ถ้าย้ายมาจริงก็คงบันเทิงเลยครับงานเนี้ย หลังจากที่ออสเตรเลียย้ายมาอยู่กับ เอ เอฟ ซี เนี่ยมันทำให้วงการฟุตบอลในย่านเอเชียของเราเนี่ยคึกคัก นะครับมันมันเหมือนเราได้ โดยเฉพาะอาเซียนเราก็ได้รับประโยชน์ไปด้วยในการรับฝีเท้าของออสเตรเลีย ถ้ารัสเซียย้ายมาอีกทีมหนึ่งเนี่ย นะครับผมคิดว่าน่าจะ น่าจะ เพิ่มนะครับเพิ่มคุณภาพนักเตะเอเชียได้เพราะว่าเราจะได้เจอกับนักฝีเท้าจาก ทีมอย่างรัสเซีย นะครับดีกรีมันจะเพิ่มจากที่เราเจอกับอุซเบกิสถานนะ สไตล์การเล่นของอุซเบกิสถานเป็นสไตล์ของยุโรปตะวันออก ทีมอย่างทาจิกิสถานอุซเบกิสถานคีร์กิสถานเนี่ย นะครับทีมเหล่านี้เนี่ยเคยอยู่ในสหภาพรัสเซีย อาสหภาพโซเวียตขออภัยครับ และทางฟีฟ่าเองหลังจากที่ สหภาพโซเวียตล่มสลายนะ ทางฟีฟ่าก็ได้ให้ประเทศรัสเซียนี่แหละครับเป็นสมาชิกของฟีฟ่าสืบต่อจากสหภาพโซเวียตส่วนประเทศอื่นๆที่แยกออกมาจากสหภาพโซเวียตอย่างอุซเบกิสถานทาจิกิสถานนะครับ คีร์กิสถานพวกนี้ ก็ต่างแยกออกมาเป็นทีมชาติของชาตินั้นๆนะครับเข้าร่วมกับฟีฟ่า แล้วหลายๆทีมที่เคยอยู่ในสหภาพโซเวียตนะ ก็อยู่ทางยูฟ่านะครับอยู่ทาง เอ เอฟ ซี และครั้งนี้นะครับ ในมุมมองของโคโลคอฟเนี่ย เขาคิดว่า ในเวลาหลายๆปีข้างหน้าเนี่ย ไม่ว่าสงครามยูเครนกับรัสเซียจะลงเอยยังไงเนี่ย มันก็คงยากแล้วที่รัสเซียจะกลับ ไปเล่นกับยุโรป ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทางนาโต้เนี่ย ก็คือสหภาพยุโรปนะครับกับทางอเมริกาเนี่ย เขากำลังมีปัญหากับรัสเซียค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะลึกแหละปัญหายูเครนเนี่ย มันคงจะมองหน้ากันไม่ติดนะครับทางสหภาพฟุตบอลแห่งรัสเซียคิดว่านะ ก็คงไม่ไม่อยากจะกลับไปเตะที่ยุโรปอีกแล้ว นะครับอยากจะมาเข้าร่วมอยู่กับเอเชีย นี่เป็นความหมายนะ ที่วิอาเซเลฟโคโลคอฟได้พูดว่าเป้าหมาย เป้าหมายหลักของการแข่งขันกับเวียดนามและไทย คือการกีฬาควบคู่กับการทูต นะครับก็มีโอกาสนะที่ทีมชาติรัสเซียจะมาอยู่กับ เอ เอฟ ซี มีโอกาสครับ การเข้ามาผมคิดว่าเป็นผลบวกนะ ทำให้เอเชียของเราเนี่ย เพิ่มทีมที่มีฝีเท้าจัดจ้านจากทางยุโรปมานะ มันจะเป็นการพัฒนาฟุตบอลเอเชียของเราด้วย นะครับก็คงไม่มองไปมุมมองที่จะมาแย่งโควต้าเอเชียหรอก มาก็ดีครับรัสเซียมาก็ดี นะครับผมเห็นข่าวแล้วผมก็เลยตอนแรกจะไปดู ความเคลื่อนไหวนะครับ เกี่ยวกับตัวผู้เล่น ภาพรวมของทีมชาติรัสเซียตอนนี้นะอัปเดตนะวันนี้ ที่เขาจะเดินทางมาก็มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มครับ คือมาครั้งนี้เนี่ยเข้ามาในสภาพไหนรู้ไหมครับ เข้ามาในสภาพที่ตัวตัวผู้เล่นเขาบาดเจ็บตัวหลักเขา แล้วก็ตัวผู้เล่นจากยุโรปเนี่ยไม่ได้มาหลายตัว ผมดูแล้วนะรัสเซียมาแค่ครึ่งทีมครับ เขาดึงนักเตะจากทางลีกเขาอะลีกภายในของรัสเซียเข้ามาครึ่งทีม บวกกับทีมชาติของเขา ทุกเรื่องแหละครับทั้งเรื่องการติดต่อการเดินทางจากสหภาพยุโรปมายังรัสเซียตอนนี้เนี่ยมันเป็นไปได้ยากในระหว่างสงคราม ก็มาครั้งนี้นะครับ ดูท่าทีรัสเซียเขาจะมาทั้งเรื่องการกีฬาแล้วก็เรื่องการทูตด้วย นะครับและสภาพนี้ก็คงเป็นโอกาสนะครับที่ เราจะมีโอกาสเก็บแรงกิ้งฟีฟ่าได้ จากทีมชาติรัสเซียนะครับมีโอกาสมากพอสมควร แต่รัสเซียโดยโค้ช คาปินเองเนี่ยเขาก็มุ่งหมายที่จะเก็บแรงกิ้งฟีฟ่าจากเราเหมือนกัน จึงเป็นเกมที่น่าสนใจเดี๋ยวถ้ามี ข่าวคราวยังไงนะครับผมติดตามข่าวคราวทางรัสเซียตลอดเดี๋ยวจะมารายงานให้ทราบเหลือเวลา เจ็ดแปด วันครับ เราร่วมกันให้กำลังใจทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่อิชิกำลังสร้างขึ้นมาใหม่ นะครับที่จะปรากฏแก่สายตาแฟนบอลชาวไทยทุกคน